สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ด่วน ใหม่แว่นทิพย์เสียชีวิตแล้ว นักร้องหมอลำเจ้าของเพลงดัง สาวเลยยังรอ ข่าวล่าสุดวงการหมอลำเศร้า ใหม่แว่นทิพย์เสียชีวิตแล้ว อดีตนางเอกหมอลำ นักร้องต้นฉบับเจ้าของบทเพลง สาวเลยยังรอ ขอแสดงความเสียใจกับอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการหมอลำเมืองไทย ใหม่แว่นทิพย์เสียชีวิตแล้ว นักร้องหมอลำเจ้าของเพลงดังสาวเลยยังรอ โดยมีชื่อนามสกุลจริงว่า นางพิกุลเหล่าจำปา หรือชื่อในวงการเพลง ใหม่แว่นทิพย์ ถือเป็นเจ้าของบทเพลงต้นฉบับสาวเลยยังรอ โดยล่าสุดนั้นวันที่ 14 มกราคม 2565 ทางเพจ MixMohlum หมอลำสัมมะปิ ได้เปิดเผยว่าขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณแม่ใหม่แว่นทิพย์ อดีตนางเอกหมอลำ คณะศิลป์สังทอง เจ้าของเพลงสาวเลยยังรอ ด้วยอำนาจของคุณงามความดี ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ท่านมีความสุขในสัมปรายภพภายภาคหน้า สำหรับผลงานอัลบั้มดังของใหม่แว่นทิพย์คือชุดสาวเลยยังคอย มีบทเพลงทั้งหมด 12 เพลงประกอบไปด้วย 1. สาวเลยยังคอย 2. คำเตือนเพื่อนสาว 3. อดใจไว้เรา 4. สาวบ้านนอก 5. คิดถึงแม่ 6. เข็ดจนตาย สาวฝึกร้อง 7. น้องจะคอย 8. เห็นใจอ้าย 9. เข็ดจนตาย 10. ตายแน่หนาวนี้ 11. รอคำตอบพ่อ 12. สาวบ้านนอก สาวฝึกร้อง ทางทีมงาน TRNTV คนอ่านข่าว ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณแม่ใหม่แว่นทิพย์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ tnews อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ